ชีวิตที่ผ่านมาของผมเนี่ย ค่อนข้างสเปะสปะมากๆนะครับ คือ ผมว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะการที่เราได้ ดูโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่า สำหรับส่วนตัวผมเนี่ย พอเราดู Facebook YouTube อะไรทุกวันทุกวันใช่ไหมฮะ มันก็จะเกิดความสนใจ นั้นๆ อย่างเช่น ไปเปิด YouTube นะฮะเจอ วิธีการ เลี้ยงนก เอาละ กูก็จะเริ่มสนใจละตอนนี้เริ่มสนใจก็เริ่มหาข้อมูล เริ่มอยากเลี้ยง พอเลี้ยงได้ ไม่เท่าไหร่ เกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็ไปเปิดดู YouTube แล้วก็ไปเจอจุดสนใจ อย่างอื่นอีก เช่น กูอยาก cast เกม พอ cast เกม พออัดเกม พอ live stream เกม แล้ว ผลไม่เป็นดังหวัง ไม่มีคนดู คนดูเข้าไม่ถึง ก็เบื่อ แล้วก็ไปดู YouTube อีก ดู Facebook อีก เจอความสนใจต่างๆนานา มันทำให้ชีวิตผมเนี่ย ไม่เจอจุดหมายเลย ว่ามึงอยากจะทำอะไรกันแน่ ก็เลยนั่งทบทวนตั้งสติตัวเอง ว่า มึงควรจะต้อง ทบทวนตัวเองได้แล้วว่าทุกวันนี้ โลกมันไปไว มึงจะสนใจทุกอย่างไม่ได้ เพราะว่าผมแนะนำทุกคนที่เป็นแบบผมมันต้องมีนะ ต้องมีแบบผมเนี่ย ต้องเป็น มันต้องเป็นสักคนหนึ่ง ทำอะไรสเปะสปะแล้วก็มันก็จะ ไม่ประสบความสำเร็จอะ พอไม่ประสบความสำเร็จมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย ต้องนั่งทบทวนใหม่แล้วผมว่านะ เอาจุดสนใจ อย่างเดียว หรือให้มันน้อยลงก็ได้ ให้มันน้อยลง ไม่ต้องสนใจทุกอย่าง ให้มันน้อยลง เอาให้มันดีดีกว่าเนาะผมว่า มีความสามารถหลายอย่าง ดี แต่ว่ามันก็ไม่สุดสักทางสักอย่างเนาะ มันก็จะทำให้แบบ มันชีวิตมันอยู่ใน มันอยู่แค่ เส้นบางเส้นบางๆอ่ะมันพร้อมจะขาดเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะถ้าเป็นแบบนั้นนะเนาะ เพราะว่าเดิน เส้นบางๆแต่เดินให้มันแข็งแกร่งดีกว่า เดินไม่ให้มันร่วงดีกว่า เดินอยู่บนเส้นด้าย เส้นด้ายอาจจะเปราะบางแต่ว่า เดินให้มันนิ่ง จะดีกว่าเนาะ เนี่ยผมต้องเลือกเดิน ใช้เส้นทางอะไรแบบนี้แหละ ที่ผ่านมาแม่งสเปะสปะมากนะ ทำหลายอย่างเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ผมว่ามันเหนื่อยนะ ช่วงอายุวัยทำงานเนี่ย20 30 40 50ผมว่า ยุคนี้คือมันเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้เนาะ มันเหมือนต้อง รับภาระหลายทางอะ่ะ ถ้าเมื่อก่อน รุ่นพ่อแม่เรานะครับ โอเค ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่ มนุษย์ยังเกิดไม่เยอะนะครับ ก็เขาก็อาจจะรับภาระเลี้ยงดูลูกอย่างเจนเราเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดู อันนี้พูดถึงวัยพ่อแม่เราสมัยที่เป็นวัยรุ่นนะ เลี้ยงดูลูกเลี้ยงดู พ่อแม่ หมายถึงตายายอ่ะ เขาก็อาจจะรับภาระตรงนั้นได้ ค่าครองชีพไม่ได้สูงนะครับ บ้านเรือน บ้านช่อง จะหาซื้อก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้แพงหูฉี่ อย่างปัจจุบันนี้นะครับ เขาก็น่าจะ ไม่รู้สิผมก็คิดว่ามันน่าจะใช้ชีวิตง่ายกว่าปัจจุบันเนี้ยคือปัจจุบันนี้ ช่วงวัย รุ่นเรามันเหนื่อยดูยัง ดูเหนื่อยยังไงแปลกๆไม่รู้เนาะ ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยล่ะ แล้วยิ่ง ช่วงรากหญ้าช่วง มีเงินเดือนน้อยๆอ่ะช่วงคนในช่วงนั้นอ่ะเงินเดือนน้อยๆอ่ะ ไม่เหนื่อยตายห่าแล้วเนี่ย เนาะ ใช้ชีวิตลำบากนะครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จในวัย อายุน้อยๆก็ถือว่าโชคดีไปนะครับแต่อย่างเราๆนี่ ดูเหนื่อยแปลกๆ แต่ก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับเราก็อยู่ในรากหญ้าเหมือนกันนี่แหละ ใครที่แวะเข้ามาดูแล้วอยู่ในรุ่น 30 40 20 30 40วัยทำงานแล้วรู้สึกเหนื่อยก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าไปท้อนะ ว่า ยังไงซะก็ มันคงไม่ตายหรอก มันต้องรอดไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในระดับเดียวกับพวกเราเนี่ย มันต้องรอด ถ้ามีจิตใจอันแข็งแกร่งอะเนาะ